ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ขอใช้ภาษากลางนะครับในการสื่อสารขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Agent the North นะครับผม อ่าวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ พิกัดบ้านดู่เมืองใหม่นะครับหน้ามอราชภัฏเลยนะครับผม อ่า อ่าจะสังเกตเห็นสองข้างทางนี้จะเป็นร้านค้า อ่า ขาย ของนะครับของกินของใช้ตลอดเลยนะครับผมเป็นย่านเศรษฐกิจของเชียงราย อ่าก็ว่าได้นะครับนี่บริเวณตอนกลางคืนนะครับผม นะครับจะมีห้างร้านห้าง อาหารญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะครับ บุฟเฟ่หมูกระทะอะไรพวกนี้นมสดอะไรพวกนี้นะครับผมไม่ต้องกลัวว่าหาที่กินที่อะไรง่ายนะครับผม อ่าจากปากทางเข้ามาในตัวหมู่บ้านนะครับผม นะครับ บริเวณนี้ การสัญจร ไปมาถนนกว้างขวางนะครับผมนะครับเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับผม สถานที่ใกล้เคียงก็มีหน้ามอราชภัฏเชียงรายนะครับบิ๊กซีสองนะครับใกล้สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับผม ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายนะครับผมใกล้เมกาโฮมใกล้แมคโครนะครับผม ครับพิกัดนี้พิกัดที่ตั้งบ้านนี้ก็ เป็นย่านเศรษฐกิจทั้งนั้นเลยนะครับผม ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม ไว้คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ บ้านสวนนะครับ บ้านหนึ่งหลังนะครับ ยกพื้นสองชั้นนะครับผม เนื้อที่ก็ประมาณสิบเก้าไร่กว่านะครับผมเขาขายอยู่ที่ประมาณ แปดล้านกว่าบาทนะครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับคอยติดตามกันดูนะครับผมราคาถูกมากนะครับผมราคาถูกมากนะครับผม อ่า ครับเดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับที่บ้านหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านโครงการอมันตานะครับผมอมันตาบ้านดู่เมืองใหม่นะครับผมอ่า อ่าเป็นโครงการบ้านย่านเศรษฐกิจเลยนะครับผมอ่าถ้ามาจากมอราชภัฏก็ตรงมาอย่างเดียวเลยนะครับผม จนถึง อ่าหมู่บ้านหมู่บ้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับผม เดี๋ยวพิกัดผมเอาลงใต้คลิปนะครับผม อ่า นะครับ บ้านโครงการก็จะมีรปภมีส่วนกลางอ่าสนามเด็กเล่นอะไรพวกนี้ให้นะครับผม นะครับค่าส่วนกลางก็ตกอยู่ที่ปีละ อ่า หกพัน กว่าบาทนะครับปีละ หกพัน กว่าบาทนะครับมีรปภอำนวยความสะดวกรักษาความปลอดภัยมีกล้องวงจรปิดให้นะครับ ครับสำหรับโครงการอมันตาบ้านดู่เมืองใหม่นะครับจังหวัดเชียงรายนะครับผม อ่าบ้านหลังด้านหน้าท่านผู้ชมเลยนะครับสำหรับบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับพื้นที่ อ่าห้าสิบหกตารางวานะครับผม อ่าราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนบาทถ้วนนะครับราคานี้เลยนะครับผม ลดสุดๆแล้วนะครับผม อ่าเป็นบ้านมือสองนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำหน้าบ้านกว้างขวางนะครับผม ฟรีเครื่องปรับอากาศนะครับผ้าม่านเหล็กดัดเครื่อง ทำน้ำร้อนนะครับผม ครับถนนกว้างขวางนะครับ อ่าประมาณ อ่าเจ็ดเมตรแปด แปดเมตรนะครับผมนี่ครับบริเวณหน้าบ้านกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับผม ครับ อ่าราคานี้ผมไม่ได้ตั้งคนเดียวนะครับไม่ได้ตั้ง ตั้งแบบว่าอ่าเขาขายอีกอ่าเจ้าของบ้านขายราคาหนึ่งแล้วผมไปบวกเพิ่มนะครับผมราคานี้คือราคาจาก อ่าเจ้าของจริงๆเลยนะครับผมทุกหลังที่ผมเอาลงนี้เป็นราคาที่เจ้าของจริงตั้งมานะครับผมผมไม่ได้บวกเพิ่มอะไรสักอย่างเลยนะครับผมเจ้าของ ขายเท่าไหร่ผมขายเท่านั้นเลยนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มนะครับผม อ่าทุกหลังที่ผมเอาลงเอาลงนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับผม อ่าไม่ต้องกลัวว่าในหน้านี้จะบวกเพิ่มนะครับอ่าไม่ต้องกลัวเลยครับเจ้าของขายเท่าไหร่ตั้งราคาขายเท่าไหร่ผมขายเท่านั้นเลยนะครับผม ครับเพราะว่าอ่า กว่าจะขายได้ก็มันอยู่ที่ราคาด้วยนะครับผม นะครับนี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆบ้านของตัวบ้านนะครับผม จะมีบริเวณพื้นที่หน้าบ้านกว้างขวางนะครับผม ใช้งานใช้สอยอีกเยอะเยอะเลยนะครับผม บ้านหลังนี้สร้างประมาณสร้างมาแล้วประมาณห้าปีนะครับผมสร้างไปแล้วประมาณห้าปี สามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก หก สาม แปด ศูนย์ แปด แปด ไอ ดี ไลน์ ก็ อี เค เค พี โอ เอ็น จี สองห้าสองเก้า นะครับผม สำหรับบ้านโครงการอมันตาบ้านพิกัดบ้านดู่เมืองใหม่ ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผม สถานที่ใกล้เคียงก็สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับบิ๊กซีสองนะครับม.ราชภัฏเชียงรายนะครับตลาดบ้านดู่นะครับโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายบ้านดำอะไรพวกนี้นะครับใกล้หมดเลยนะครับผมใกล้ของกินของใช้นะครับผม ร้านอาหารอะไรฟุตแก๊ปเข้าถึงหมดเลยนะครับผมสะดวกสบายนะครับ นี่บริเวณด้านหลังบ้านนะครับผม นี่บริเวณโซน อ่าซักแห้งนะครับซักผ้า นะครับที่เขาต่อเติมมานะครับผม อ่า ในบริเวณห้องครัวนะครับห้องครัว อ่าจะมีเคาน์เตอร์ซิงค์น้ำอะไรพวกนี้ให้นะครับผม เข้าที่สอบถามเจ้าของบ้านมาเขาซื้อมา อ่าประมาณสองล้านสองล้านสี่เหมือนกันนะครับเขาขาย เขาขายเท่ากันเลยครับอ่าซื้อมาเท่าไหร่ขายเท่านั้นเลยนะครับผมกับราคานี้เลยนะครับผมแล้วก็เจ้าของบ้านเขาก็ต่อต่อเติม อ่าด้านหลัง อีกหน่อยแล้วก็ ปูพื้นกระเบื้องทั้งหน้าบ้านรอบบ้านเลยนะครับผม จะมาโซน ด้านห้องโถงนะครับผม ผ้าม่านแถมให้หมดเลยนะครับผมเครื่องปรับอากาศ บริเวณห้องโถงนี้ สองหมื่น บี ที ยู นะครับผมหนึ่งตัวนะครับผม ด้านหน้าก็จะมีตู้โชว์ทีวีให้นะครับผม สวยนะครับบ้านหลังนี้นะครับกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับผม นี่เจ้าของบ้านติดวอลเปเปอร์ให้เลยนะครับผมสำหรับห้องโถง บ้านหลังนี้ขายอยู่ที่ราคา สองล้านสี่แสน บาทถ้วนนะครับผม สองล้านสี่แสน บาทถ้วน ค่าโอนก็คนละครึ่งนะครับผมคนละครึ่งเดี๋ยวนี้ค่าโอน ไม่แพงนะครับเพราะว่ารัฐ ลดภาษีการโอนให้นะครับผม ใครที่สามารถที่สนใจสามารถนัดดูนัดชมบ้านได้นะครับ บริการให้สินเชื่อให้คำปรึกษาเรื่องสินเชื่อธนาคารให้นะครับผมบริการยื่นเรื่องให้นะครับผม ให้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้าน ห้อง ห้องใหญ่เลยนะครับผมห้องใหญ่นี้ ขนาดประมาณ ห้าเมตรคูณสี่เมตรนะครับเป็นห้องใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมกว้างขวางเลยทีเดียวสำหรับห้อง ห้องใหญ่นะครับผมมีห้องน้ำในตัวนะครับผม ห้องน้ำกว้าง สี่เมตรคูณสามเมตรนะครับผม ห้องน้ำห้องน้ำด้านในนะครับห้องน้ำด้านในห้องใหญ่นะครับ บ้านหลังนี้พื้นที่ในโซน โซนห้องนอนห้องใหญ่นี้เยอะเลยนะครับผม กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับผม ห้องนี้ก็จะมีเครื่องปรับอากาศให้หนึ่งตัวนะครับผม นี่นะครับผมนี่บริเวณห้องน้ำ ในห้องนอนนะครับผม กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับผม ไม่อึดอัดนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับผม เป็นบ้านพร้อมอยู่เลยนะครับผม บ้านทำเลทองนะครับผม สำหรับใครที่อยากมีบ้าน สักหลังหนึ่ง หรือว่ามีเงินพอที่จะมีเงินอยากจะซื้อไว้ก็ได้นะครับปล่อยเช่าก็ได้ครับเดือนละหมื่นบาทนะครับผม ที่เขาปล่อยเช่ากันนะครับผม ย่านนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเมื่อกี้ผมไปเปิดบ้านดูเขาก็ถามเช่าอยู่นะครับผม คน คนญี่ปุ่นคนจีนนะครับผม นี่ก็จะเป็นห้องเล็กนะครับห้องเล็กก็จะประมาณ สามเมตรคูณ สามจุดห้า นะครับห้องนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำ ด้านนอกนะครับผมห้องน้ำด้านนอก มีเครื่องปรับมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้หนึ่งตัวนะครับผม ด้านหลังก็จะมีถังเก็บน้ำ หนึ่งพัน ลิตร หนึ่งถังนะครับ ปั๊มน้ำอัตโนมัติ หนึ่งตัวนะครับผม น้ำที่ใช้เป็นน้ำประปานะครับ น้ำประปาส่วนภูมิภาคนะครับ เข้าถึงหมดเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำนะครับ และที่สำคัญบ้านหลังนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ น้ำไม่ท่วม มีร่องระบายน้ำอะไรอย่างดีเลยนะครับผม ห้องนี้ก็จะมีเครื่องปรับอากาศให้หนึ่งตัว นี่เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ นี่ก็จะกว้างมาหน่อยครับ นี่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับผม สนใจนัดดูนัดชมกันได้หรือ inbox หรือแชทหรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม ถ้าสนใจจริงๆนะครับ ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนบาทถ้วนนะครับผม ราคานี้เลยนะครับผม เจ้าของตั้งมายังไงผมตั้งเท่านั้นเลยนะครับผมไม่มีการบวกเพิ่มอะไร ทั้ง อะไรทั้งสิ้นนะครับผม ท่านผู้ชมไว้วางใจได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องโถงนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ ผมนำเสนอบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับผม พิกัดก็บ้านดู่เมืองใหม่ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผม ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถ โทรสอบถามได้หรือ inbox มาได้นะครับผม ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนบาทถ้วนนะครับผม ถ้าจะยื่นธนาคารทางเราดำเนินการยื่นธนาคารให้ฟรีเลยนะครับผม สามารถมาคุยกันได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนี้ก็มีประมาณไม่กี่หลังครับไม่กี่หลังคาเรือนนะครับผม นี่ครับ ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ขอจบการนำเสนอบ้านไว้เท่านี้เผื่อใครสนใจสามารถคอมเมนต์หรือทักไลน์ ไอ ดี มาพูดคุยกันได้นะครับผม ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะพาพาท่านผู้ชมไปดูนะครับผม บ้านสวนนะครับสิบเก้าไร่นะครับบ้านสร้างใหม่อีกหนึ่งหลังนะครับ เขาจะขายราคา เจ็ดถึงแปด ล้านเนี่ยครับเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับเดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ